มันคือคลิปที่โด่งดังมากๆในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เจ้าคลิปนี้มีเนื้อหาเกี่ยวกับการผ่าตัดเอเลี่ยน และเจ้าคลิปนี้มีชื่อว่า Alien autopsy โย่สวัสดีชาวหลังไมค์ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการมิหลังไมค์นะครับผม ก็มาเจอเจอกันเวลาเดิมนะครับ ประมาณนี้ประมาณช่วงหัวค่ำนะครับ ผมก็จะอัพคลิปให้ทุกคนได้ดูกันนั่นเอง ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันกดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็ก้าวเข้าสู่ ห้าร้อย Subscriber เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนื้อหาในวันนี้นะครับ ทุกๆคนน่าจะเคยได้ยินกันมาเกี่ยวกับคลิปผ่าตัดเอเลี่ยนนะครับ อาจจะเคยดูหรืออาจจะแค่เลื่อนผ่านๆใช่ไหมครับ วันนี้ผมมีเบื้องหลังคลิปฉาวนี้มาเปิดเผยให้เพื่อนๆได้ฟังกัน บางคนก็บอกว่าคลิปนี้จริง บางคนก็บอกว่าคลิปนี้หลอก ถ้ายังไงเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลยครับ ย้อนกลับไปในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า นะครับ ต้องบอกว่าช่วงนั้นนะครับ เป็นช่วงของกระแสเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวหรือว่าเอเลี่ยนเนี่ยค่อนข้างที่จะบูมกำลังโด่งดังและจู่ๆก็ได้มีคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งนะครับที่ถูกเผยแพร่ลงบนอินเทอร์เน็ตนะครับ โดยชื่อคลิปวิดีโอนี้นะครับมีชื่อว่า Alien autopsy นะครับ ก็แปลตรงๆเลยนะครับ autopsy ก็คือการชันสูตรศพเอเลี่ยนนั่นเองนะครับผม โดยคนที่เผยแพร่คลิปนี้นะครับเขามีชื่อว่าเรซานติลีนะครับ หากผมออกเสียงผิดยังไงผมขออภัยด้วยนะครับ ก็เป็นคนนำคลิปนี้ออกมาเผยแพร่นะครับ โดยเขาอ้างว่าได้คลิปนี้มาจากช่างภาพที่ไม่ประสงค์ออกนามนะครับ อันเนื่องมาจากคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปหลุดของรัฐบาลที่แอบศึกษาศพเอเลี่ยนอย่างลับๆนะครับ ในเมืองรอสเวลรัฐเม็กซิโกนะครับผมในปี หนึ่งเก้าสี่เจ็ด แล้วก็เป็นไปตามสูตรนะครับ พอทุกคนที่ได้รับชมคลิปนี้นะครับ ก็ต่างเกิดความวิตกนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่นานนะครับ ในเมืองรอสเวลเนี่ย ก็เคยมีคนพบเห็น ยู เอฟ โอ บินผ่านไปผ่านมานะครับ บริเวณท้องฟ้า ทำให้เรื่องนี้นะครับ เป็นที่เชื่อเลยว่า ยู เอฟ โอ ลำนั้นเนี่ยอาจจะมาตกหรืออาจจะถูกรัฐบาลจับไว้ได้ แล้วก็นำศพมาทดลอง นำศพมาทดลองการผ่าตัดต่างๆ แล้วก็แอบถ่ายคลิปออกมา เรื่องนี้ก็เลยเป็นทฤษฎีเกี่ยวข้องกับ Area ห้าสิบเอ็ด ด้วยนะครับผมแต่ล่าสุดนะครับก็ได้มีคนออกมาพูดนะครับว่าคลิปดังกล่าวเนี่ยมันเป็นคลิปปลอมมันเป็นคลิปหลอกลวงนะครับ คนนั้นก็ไม่ใช่ใครอื่นนะครับเขาก็เป็นหนึ่งในทีม production ที่ทำคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมานะครับเขามีชื่อว่าสไปรอสเมลาลิสนะครับโดยเขาได้สารภาพว่าคุณเลซานติลีนี่แหละเป็นคนที่ว่าจ้างให้เขาทำคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมานะครับผมและคลิปนี้เนี่ยก็ไม่ได้แอบถ่ายที่เมืองรอสเวลรัฐเม็กซิโกด้วยนะครับแต่ถ่ายทำในแฟลตแห่งหนึ่งในเมืองแคมเดนลอนดอนนะครับ สปายรอสนะครับเล่าว่าตอนนั้นเนี่ยเขาได้สร้างเอเลี่ยนจากเครื่องในวัวแล้วก็เครื่องในแกะนะครับซึ่งได้มาจากโรงฆ่าสัตว์บริเวณใกล้เคียงนะครับแล้วก็เติมแยมราสเบอร์รี่เข้าไปนะครับให้มันดูแบบแหวะแหวะเละๆหน่อยนะครับส่วนคนที่สวมชุดขาวก็คือพี่ชายและแฟนสาวของเขานั่นเองที่มารับบทเป็นเจ้าหน้าที่ผ่าตัดนะครับคุณสปายรอสนะครับยอมรับว่าตอนแรกๆเนี่ยกะว่าทำสนุกสนุกทำเล่นๆเท่านั้นเองนะไม่ได้คิดอะไรเห็นโพสต์ลงบนโลกอินเทอร์เน็ตก็คิดว่าเป็นเรื่องขำๆนะครับแต่ไม่นึกเลยว่าวันเวลาผ่านไปพอผู้คนได้รับชมคลิปนะครับมันทำให้เกิดความวิตกกังวลความฮือฮานะครับรวมถึงเป็นการโจมตีรัฐบาลด้วยว่าปกปิดความลับอะไรไว้ใช่ไหมครับเขาบอกว่าเขาเสียใจมากๆนะครับเหมือนว่าทำสิ่งนี้ไปโดยที่แบบไม่ได้ตั้งใจนั่นเองแล้วมันก็ส่งผลที่ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกแย่แล้วก็ทำให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกหวาดกลัวไปด้วยแต่คนที่เขาเชื่อเรื่องมนุษย์ต่างดาวเนี่ยเขาก็ได้ตั้งข้อสันนิษฐานว่าหรือจริงๆแล้วเนี่ยคุณสปายรอสเนี่ยอาจจะเป็นแค่แพะหรือเป็นหมากตัวหนึ่งเท่านั้นที่รัฐบาลเนี่ยส่งให้ออกมาแก้ต่างเรื่องนี้หรือจริงๆแล้วคลิปนี้เป็นคลิปปลอมจริงๆเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์คลิปเต็มๆคลิปนี้ไว้ใต้คลิปของผมยังไงเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปกดดูกันได้แล้วก็ไปช่วยกันจับผิดคลิปนี้กันครับว่าตกลงเจ้าคลิปนี้เนี่ยมันคือคลิปจริงหรือเปล่าหรือว่าคลิปปลอมมีจุดบกพร่องจุดตำหนิตรงไหนไหมส่วนตัวผมแล้วนะครับที่ผมได้ไปแอบส่องคลิปนี้มานะครับก็นั่งดูสักระยะหนึ่งก็ไม่ได้ดูจนจบคลิปนะครับเพราะว่าคลิปนี้ค่อนข้างจะนานนะประมาณยี่สิบนาทีได้ผมเองก็จับพิรุธอะไรไม่ได้เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นคลิปขาวดำด้วยแล้วก็จับสังเกตได้ยากเนาะจริงๆในการถ่ายทำยุคสมัยนี้การทำเมคอัพอะไรต่างๆก็ค่อนข้างที่จะเนียนใช่ไหมครับพอเจอภาพขาวดำเนี่ยโหจับพิรุธอะไรได้ยากเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเพื่อนๆไปดูแล้วรู้สึกยังไงก็มาคอมเมนต์บอกผมไว้ใต้คลิปนะครับแต่ยังไงซะเรื่องนี้นะครับต่อให้คลิปนี้จะเป็นคลิปจริงหรือคลิปไม่จริงก็ตามนะครับแต่การกระทำอะไรก็ตามที่ว่ามันไม่สุจริตนะครับเราก็ไม่ควรจะไปแอบอ้างไปปล่อยข่าวมั่วซีซัวนะครับอาจจะสร้างความเดือดร้อนให้กับกลุ่มคนบางกลุ่มหรือคนบางคนก็ได้นะครับเรื่องนี้มันก็เหมือนมีคติสอนใจในตัวมันเองเหมือนกันนะครับยังไงผมก็ฝากเรื่องนี้ไว้ด้วยนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมิหลังไมค์ด้วยนะครับยังไงวันนี้ผมลาไปก่อนแล้วก็เจอกัน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ